ตอนนี้พิมก็อยู่กับเครื่องราคา2.5 ล้านทุกคนคือพิมชิลมากตอนนี้ทำครั้งแรกทำฟรีแล้วเห็นผลขนาดนี้ก็คือเลิศนะ คือมันหลุดออกไปเองโดยที่เราแบบเราไม่ต้องมาโกนเราไม่ต้องมาถอนเราไม่ต้องมาดึงให้มันเจ็บตัวเลยอะ
ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ ช่องกังนัมคลินิกนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดๆและได้รับรู้ข่าวสารก่อนเพื่อนด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเกิดการหาทำนะคะ เพราะว่าพิมไปเห็นโปรของกังนัมคลินิกนะคะ ที่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่แล้ว add ไลน์เข้าไปนะคะ จะได้รับฟรีเลเซอร์รักแร้1ครั้ง ต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ แล้วพิมก็คือยังไม่เคยเข้ารับบริการของกังนัมคลินิกเลยนะคะ ก็เลยเกิดการหาทำก็คือ add ไลน์ไปนะคะ แล้วก็คุยกับแอดมินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปกังนัมคลินิกเพื่อไปรับเลเซอร์รักแร้ฟรี แต่ก็ไม่รู้ว่าเอาจริงๆของฟรีมีในโลกหรอ เราสามารถที่จะได้รับการเลเซอร์รักแร้ฟรีจริงๆหรอ ก็ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือจองคิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพิมก็ไปทำที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์สวัสดีค่ะ พอดีหนูเห็นโปรที่ add ไลน์อะค่ะ แล้วก็ฟรีเลเซอร์รักแร้ใช่ไหมคะ อันนี้จริงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ทุกคนจริงค่ะ อันนี้หนูต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็เดี๋ยวกรอกประวัติก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนลงทะเบียน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เวลาเรามาเข้าคลินิกเสริมความงามอ่ะมันจะน่ากลัวไหม แต่ว่าเขาก็จะมีการทำความสะอาดห้อง clean ห้องก่อนที่ลูกค้าคนอื่นจะเข้ามาอีกพิมก็สบายใจได้เลยว่าถึงแม้ว่าพิมจะเข้าต่อใครก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขาทำความสะอาดให้ก่อนที่จะเข้าแล้วนะคะ โอเคไป ตอนนี้พิมก็อยู่กับเครื่องราคา2.5 ล้านฉันกำลังจะใช้เครื่องตัวนี้นะคะ แล้วก็คือว่าใช้ฟรีค่ะ เพราะว่าเป็นลูกค้าใหม่นะจ๊ะ ขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเป่าลมเย็นออกมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะเป่าลมเย็น
ก่อนที่จะมาทำอะค่ะ ต้องยุ่งอะไรกับขนบริเวณที่เราจะเลเซอร์ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องโกนไม่ต้องถอนเลย
ไม่ อ๋อ อันนี้ก็คือ อ๋อ อันนี้ก็คือโกนให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่โกน
นี่ อันนี้คือเริ่มกำจัดแล้ว
เจ็บไหมคะ เริ่มแล้ว
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ลมเย็นช่วยได้ไหม
อ๋อ ลมเย็นช่วย อ๋อ ก็คือถ้าใครที่กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลมเย็นเขาจะไปช่วยทำให้มันแบบไม่ค่อยรู้สึก
ใช่เพราะว่าเครื่องเลเซอร์มันร้อนเอาลมเย็นมาช่วย
โอเค นี่นะคะ โหทุกคนเร็วมาก หรือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าขนของคนด้วยไหมคะ
ขนใช่ขนตัวเองไม่ค่อยหนาจะไม่ได้รู้สึกเจ็บมาก
อ๋อ
ใช่ยิ่งหนายิ่งเจ็บ
อ๋อ มาค่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะคะว่าพิมพ์จะพูดว่าเสร็จแล้วหรอคือมันเร็วมากๆเลยนะคะก็คือตอนที่พิมพ์ทำเนี่ยพิมพ์จำได้ว่าลงไปนอนไม่ถึง10นาทีเลยข้างละก็ไม่ถึง5นาทีอะก็คือเร็วมากๆนะคือจริงๆโปรเลเซอร์รักแร้ฟรีเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดนะคะว่าเขาจะหมดเขตเมื่อไหร่นะคะก็จะมีโปรนี้ไปเรื่อยๆนะคะที่กังนัมคลินิกทุกสาขาก็ลอง add ไลน์ไปสอบถามโปรกังนัมคลินิกแต่ละสาขาเนาะโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะพิมพ์ก็มาประมาณนี้แหละถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะหรือว่าสอบถามทางช่องทางข้างบนได้เลยสำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย